สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายอนันต์ชัยพูดชัดบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อทะเลาะกันจริงไหมศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.จากกรณีปรากฏภาพพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กถ่ายรูปคู่กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลออกมาสยบข่าวลือถึงประเด็นขัดแย้งของทั้งสองในศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.โดยบิ๊กโจ๊กได้มีการติดต่อขอพบบิ๊กต่อเป็นการส่วนตัวเพื่อแสดงความยินดีพูดคุยปรึกษาหารือพัฒนาขับเคลื่อนการทำงานของตำรวจรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาและรับประทานอาหารร่วมกันอีกทั้งภาพนี้ยังเป็นการยืนยันอีกว่าทั้งสองคนยังเป็นพี่น้องที่รักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเหมือนกับกระแสข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้นอกจากจะมีการพูดคุยกันแล้วยังมีการร่วมรับประทานอาหารกันอีกด้วยซึ่งจากการสอบถามข้อมูลทราบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นโดยมีการพูดคุยกันประมาณ1ชั่วโมงก่อนจะแยกย้ายกันกลับล่าสุดทางเนชั่นออนไลน์ได้เผยบทสัมภาษณ์ของทนายอนันต์ชัยชัยเดชผู้รับผิดชอบคดีของบิ๊กโจ๊กว่าแท้จริงแล้วมีความขัดแย้งกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลในเรื่องเก้าอี้ผบ.ตร.หรือไม่โดยทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลว่าที่ผบ.ตร.นั้นตนมองว่าจริงๆเขาไม่ได้ทะเลาะกันจึงอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีอายุราชการอีกหลายปีอย่าดึงบิ๊กโจ๊กเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผบ.ตร.ถึงแม้บิ๊กโจ๊กจะมีคุณสมบัติครบถ้วนก็ตามแต่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้และการชิงตำแหน่งในครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กเลยเพราะคนอื่นอายุราชการน้อยเหลือแค่ปีเดียวแต่นักข่าวไปประโคมข่าวกันเองว่าทั้งสองคนทะเลาะกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ